ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
ครัว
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 คุณ
คุณต๋อย
คุณต๋อยครับ
ต๋อย
มาแล้วจ้า
ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ก่อนเริ่มรายการมาพวกนี้เขาน่ารักมาก เราทำรายการกันเนี่ยเราเหนื่อยทุกคน
ครับ
เพราะว่ามีด้านนอกกว่าจะมามีอาหารอยู่วันนี้ มันไม่ใช่อยู่ดีๆเอามาแล้วก็แกะจากกล่องแล้วก็มาตั้งนะฮะ
ครับ
ใช่เราต้องยกเข้ายกออกกัน
มันเป็นไปไม่ได้ ไม่ใช่แค่ยกเข้ายกออกมันต้องทำสดๆด้วย
ใช่ฮะ
บางอย่างมันต้องทำสดมันเหนื่อยทุกคนเหนื่อย แล้วเขาก่อนออกรายการเขาจะพูดคำก่อนเลย เมื่อกี้เขาพูด energy
ครับ
เขาพูดเลยนะครับ มันแปลว่าอะไร
โอ้ปูซะยาวนึกว่าดี
โต โต
ทุกคนขอให้ทุกคนมีพลัง
พลังครับจงมีพลังให้พลังอยู่กับตัวเรา
พลัง พลังคนคนเช็ดฉากก็ต้องมีพลัง
มี
นะฮะมี
เฮ้ยท่านผู้ชมฮะฉากสวยๆอย่างนี้เนี่ยนะฮะ เช็ดทุกครั้งเลยนะฮะ
พอคัดปุ๊บเช็ดเลย
พอคัดเช็ดคัดเช็ดตลอดเลยนะครับผมเคยถามมาหลายทีเลยนะครับว่าทำไมต้องทำขนาดนี้
ครับ
อ่า
ตอบว่าไงรู้ไหม
ตอบว่าไง
ตอบมาไง
อ้าวไม่งั้นเฮียจะจ้างผมเหรอเออ
อ่า
ชีวิต
ครับ
มันต้องดำเนินต่อไปดำเนินแบบรู้จักหน้าที่
ใช่ครับ
ดำเนินแบบรู้จักว่าเราต้องทำอะไรณเวลานี้
ครับ
อย่างพวกผมผมรู้ว่าเวลานี้ผมต้องทำครัวคุณต๋อย
ยก
ยก
ยกทัพ
ทัพ
น
สิบห้าถึงยี่สิบห้าตุลาคมนี้นะครับเจอกัน
ี่เลย
พบกันแน่นอนครับที่ศูนย์การค้าเทอร์มินอลทเวนตี้วันพัทยา
เราจะยกทัพใหญ่ขึ้นไปเลยนะครับแปดสิบกว่าร้านค้าเลยนะครับแล้วก็ยังมีครัวคุณต๋อย Selected อีกโอ้โห
เราทำงานนี้กันแบบชนิดเต็มที่จริงๆในปีที่แล้วเราทำงานได้รับความร่วมมือจากเมืองพัทยาและก็ททท.พัทยา
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ใช่โอ้ขอบคุณมากเหมือนเดิมเลย
อย่างเต็มที่ เขาน่ารักมากและปีนี้เหมือนเดิมทั้งสองหน่วยงานกลับเข้ามาแล้วพูดบอกว่าไม่ต้องห่วงการโปรโมชั่นนี่เต็มที่
ครับ
ครับ
ทั้งพัทยารู้หมดและยังลามไปถึงจังหวัดข้างเคียง
โอ้โห
ระยอง
ระยองชลบุรีจันทร์ตราด
จันทบุรีตราด
ครบหมดฉะเชิงเทราก็มา
มาได้หมดฉะเชิงเทราก็ได้หรือคนที่อยู่กรุงเทพจะไปก็ได้เขาอยู่กันตั้งสิบเอ็ดวัน
ใช่ใช่
ลง
ใช่ฮะ
จำคราวที่แล้วได้ไหมปีที่แล้วที่จัดงานได้ไหม
โรงแรมเยอะเลย ที่เอาของมาต้องขับรถขึ้นลงขึ้นลงกันอย่างเงี้ยคุณผู้ชมครับขอบคุณพี่น้องพัทยามากที่แบบมาสนับสนุนน่ะ
จากเพราะ คือนึกนึกไม่ถึงไง นึกไม่ถึงว่ามันจะขายได้ดีขนาดนั้นผมก็เลยแบบโอ้โหปีนี้ก็เช่นเดียวกันผมคิดว่าอัดอั้นตันใจกัน
ครับ
แต่
เยอะ
คือครั้งนี้หนูอยากให้ทุกคนออกมาทุกคนไม่ได้ไม่ต้องพูดว่าอยากออกมาหรอกทุกคนอยากออกมาอยู่แล้วเพราะว่าในฐานะที่เราเราอย่างที่สถานการณ์โควิด
ใช่ ใช่
ที่ผ่านมาเราต้องกักตัวเราต้องเก็บตัวเราต้องรักษาตัวเที่ยวตอนนี้นะครับคุณผู้ชมไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าสถานการณ์ดีขึ้นแล้วเราจะไม่รักษาตัวเองนะ
โอ้โห
เรายิ่งป้องกันหนักกว่าเดิม
หนักกว่าเดิมแล้วมันดียังไงวะฉีดวัคซีนกันหมด
ครับ
ครับ
ใช่ครับ
และยังใส่หน้ากากยังมีระยะห่างยังล้างมือยังใส่ถุงมือ
ใช่ครับ ครับ
ใช่
ไม่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัย
ครับ ครับ
นั่นคือสิ่งที่เราอยากจะบอกกับท่าน
ครับ
แต่วันนี้รายการเรามีมาเราก็มีของมาเต็มโต๊ะแบบนี้เพราะเหตุผลนี้
โอ้โห
ไปนนทบุรีเนี่ยมันใกล้ๆกรุงเทพเนี่ยนิดเดียวแต่ถ้าเกิดไปนนทบุรีแล้วไม่ไปร้านนี้
ฮะ ถือว่า
ว่า
ถือว่าผิด
ผิด
ผิดร้านครัวบ้านไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีครับร้านหาง่ายอยู่ริมถนนบางกรวยไทรน้อยเยื้องๆกับโรงพยาบาลไทรน้อยครับหรือคุณจะปักหมุดนะครับตามชื่อร้านก็จะเจอเลยครับคุณธนกรกับภรรยานะครับทำธุรกิจด้านเทคโนโลยีครับส่วนแม่ยายและลูกสาวเนี่ยเป็นคนที่ชอบทำอาหารมากจึงนำไอเดียทั้งหมดมารวมกันเปิดร้านที่มีแนวคิดใหม่ๆนอกจากว่าอาหารต้องอร่อยแล้วนะครับต้องมีจุดขายที่น่าสนใจด้วยการเสิร์ฟอาหารทางเรือในบรรยากาศร่องสวนนะครับมีซุ้มนั่งส่วนตัวได้ถ่ายรูปเซลฟี่ในมุมสวยๆทั้งอิ่มอร่อยแล้วก็ได้หย่อนใจครบเครื่องจริงๆเลยครับที่นี่นะครับเขามีเมนูเยอะมากครับทั้งยำวุ้นเส้นโบราณแกงส้มแปะซะ ส้มตำถาด กุ้งผัดสตอแต่ถ้ามาร้านนี้แล้วไม่กินขาหมูเยอรมันถือว่าผิด เคล็ดลับนะครับขาหมูไซส์ใหญ่นะครับทอดในน้ำมันแบบท่วมๆเลยนะครับร้อนๆจัดๆเลยจะหอมกรอบไม่อมน้ำมันกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆตัดเลี่ยนเลยครับตบท้ายด้วยของหวานเอาใจวัยรุ่นครับโรตีภูเขาไฟรับรองว่ามื้อนี้ฟินแน่นอนร้านครัวบ้านไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีนะครับเปิดเก้าโมงเช้าถึงสองทุ่มวันนี้อยู่ในรายการเลยครับ
มาแล้ว
นี่เลยนะฮะ
แล้วของไม่ได้มาเองคุณผู้ชม เจ้าของร้านใจดีนำพามาให้เราและนั่งอยู่ตรงนี้นะครับผมสวัสดี
นี่เลยครับทั้ง
นี่น้องบีท
ครับ
สองท่าน
น้องบีทน้องบีท
นะครับนี่เป็นรุ่นที่
รุ่นลูกแล้วฮะลูกที่มาทำต่อ
รับทอดมา รับทอดมา น้องบีทอะไรก็ดีหมดนะลูกนะแต่หนูจะไปกินขาหมูเยอะสิลูก
ครับ
หนูจะกินขาหมูขนาดนี้ไม่ได้นะ
<laughs>
ขออนุญาต
ลูก
คือ
นะฮะ
หนูต้อง
บีทเป็นคนที่อยากทำอันนี้มาก
ใช่และทำเก่ง
และอยากทำ
คือเดี๋ยวนี้อาหารอย่างเดียวไม่พอ การท่องเที่ยวมันเข้ามาด้วย
ใช่
ใช่ครับ
พอเวลาเขาทำเป็นลักษณะการท่องเที่ยว คนไปไหนก็ถ่ายแต่รูปจริงไหมบีทก็เซลฟี่ เพราะฉะนั้นมาร้านเขาก็เลยได้ทั้งความอร่อย ได้ทั้งการพักผ่อนหย่อนใจ
อาหารตาและอาหารใจอาหารกายด้วย
ถูกต้อง ใช่
นี่นี่นี่ตัวที่พี่โก๊กกินอยู่เนี่ยนี่คือขาหมูเยอรมันนะครับเขาทอดแบบเป็น crispy หมายถึงว่าทอดน้ำมันทุ่มๆร้อนๆนะคุณผู้ชมผิวนอกมันจะกรอบเลยแล้วตัดด้วยตัวน้ำจิ้มซีฟู้ดครับ
อ่ะ
ใช่ แล้วยังมีของหวานอีก ของหวานของเขานี่ก็คือ
นี่โรตีภูเขาไฟครับ
ใช่ไหม
โอ้โหอันเบลเลอร์เลยนี่นี่นี่แล้วของตรงหน้าผมนี่จะเป็นอันนี้เป็นโรตีแบบหนึ่งครับจะเป็นเขาเรียก
เฮ้ยน่ะอะไรอ่ะ เหรอ
ศัพท์วัยรุ่นนะโรตีน้ำแตกเขาเขาเรียกอย่างนี้จริงๆนะ
ใช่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 เพราะว่าข้างในมันเป็น
มันเป็นไส้ไข่เค็มมั้ง
ไส้ไข่เค็มไงท่านผู้ชมเหมือนคล้ายๆกับเวลาที่เรากินเขาเรียกอะไรซาลาเปา ซาลาเปาลาวาแ
ลาวาเหมือนซาลาเปา
อ่ะครับ
ต่อันนี้เป็นโรตีลาวา
ลาวา เออ
อ่ะครับ
เออใช่
ขออนุญาตพี่ออสตักโรตีละวายนี้นิดนึง
ลองได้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 อ๋อยกเลยยกเลยยกเลยนี่
ยกเลยยกเลยยกเลย ยกเลยยกเลย ก็ย้ำนะฮะคุณผู้ชมครับอันนี้คือร้านครัวบ้านไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีเปิดเก้าโมงเช้าถึงสองทุ่มแต่ทีเนี้ยเราไปเจอกันพัทยาด้วยนะครับวัน
อืม
ใช่วันศุกร์นี้วันศุกร์นี้
ศุกร์นะวันศุกร์เราเจอใช่ครับศุกร์นี้เราเจอกันครัวคุณต๋อยยกทัพครับ
สิบห้าถึงยี่สิบห้า ตุลาคมนี้นะครับที่ศูนย์การค้า
เทอร์มินอลทเวนตี้วันพัทยา
Terminal ยี่สิบเอ็ดพัทยา มีกว่า แปดสิบ ร้านค้า และยังมีครัวคุณต๋อย Selected อีกนะครับ
อืม
ครับ
และบอกให้นะฮะทุกคนเพียบแล้วก็พร้อมหมดพร้อมจริงๆนะครั้งนี้
ครับ
บอกได้เลยว่าทุกคนอัดอั้นตันใจมากก็เลยเต็มที่ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับเมืองพัทยาและ
ครับ
ครับ
เมืองพัทยาทททพัทยานะครับ แล้วก็พี่น้องชาวจังหวัดพัทยา แล้วก็พื้นที่จังหวัดภาคตะวันออกนะครับ ที่อยู่ใกล้เคียงกันมาให้กำลังใจกันครับ มาเจอกันครับ มากินอาหารอร่อยๆด้วยกัน เราห่างกันไปนาน
ใช่
วันนี้เรากลับมาเจอกันเอาหัวใจมาชนกันครับ
ใช่และที่สำคัญที่สุดนะอีกอันที่ต้องพูดนะไม่พูดไม่ได้สื่อพัทยา
โอ้โหขอบคุณเลย
สื่อพัทยาน่ารักจริงๆนะครับคือเขาก็รักเมืองเขาผมรู้นะแล้ว
ขอบคุณมาก
ครับ
พอมันมีงานอย่างนี้มีมหกรรมอย่างนี้ทุกคนช่วยกันอย่างเต็มที่เพราะฉะนั้นท่านไม่มีคำว่าเหงาใช่
ก็บอกปากกันปากต่อปากมาเนาะ
ผมผมจำได้ว่าเที่ยวที่แล้ว ผมขับรถเข้าไปที่พัทยา
อืม
พอกำลังจะเลี้ยวเข้าเมืองครับ ป้ายเราเบลอเทอร์เลยต้อนรับเลยบอกขอต้อนรับคุณอ๊อดกีรติเทพทันนะครับเห็นงี้เลย
ใช่ คนเดียวเลยด้วยคนเดียวเลยนี่สู้ของโก้ไม่ได้ของโก้นี่พอเข้าไปเลยพอเขา
อ๋อคนเดียวเลยครับ ของโก้เป็นยังไงครับ
อาพูดไปอาพูดไป
เห็นหน้าโก้เท่านั้นเลย พูดได้ป่ะ
พูดได้เลยพูดได้เลยครับ
พอเขาเห็นหน้าโก้เท่านั้นก็บอกออกไปออกไปออกไป
เชิญมาเชิญมา
เชิญมาเชิญมา
อ๋อเชิญมาเหรอเชิญมาอย่าพลาดนะฮะบอกกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สิบห้าถึงยี่สิบห้า ตุลาคม
ครับ
สิบเอ็ด วันเต็มๆนะอยู่กันที่นั่นเลยศุกร์นี้แล้วเป็นต้นไปนะฮะเรามีความสนุกและก็มีความรักอยู่ที่นั่นอย่างเต็มเพียบ
ครับ ครับ
พักตรงนี้สักครู่พบสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ
สวัสดีครับ เอฟ ซี ครัวคุณต๋อยทุกท่านนะครับมาแล้วครับโปรนี้เรียกว่าโปรเขาเรียกว่าหน้าสว่างกระจ่างเนียนใสแลดูยกกระชับขึ้นนะครับนี่ face serum นางงามยืนหนึ่งมานานสามปีหลอดละสี่ร้อยห้าสิบบาทไทยที่แบบหน้าเหี่ยวหน้าย่นหน้าคล้ำลงเลยนะครับเนี่ย face serum ของเราเป็นที่นิยมมากเนื่องจากมีเปปไทด์แปดจากสเปนนะฮะมี บี สาม จากสวิตเซอร์แลนด์มีวิตามินซีเข้มข้นจากประเทศญี่ปุ่นอะโลเวราจากเม็กซิโกเพราะฉะนั้นนะใครที่มีปัญหาเรื่องหน้าเหี่ยวหน้าย้อยหน้าคล้อยจะแลดูยกกระชับแลดูสว่างกระจ่างเนียนใสครับหนึ่งหลอดสี่ร้อยห้าสิบบาทวันนี้โปรโมชั่นห้าหลอด สองพันสองร้อยห้าสิบ บาทลดเหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทวันนี้เตรียมโทรศัพท์ไว้เลย ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สาม สาม แปด แปด หก แปด หรือแอดณวัฒน์หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอด่วนแต่ยังไม่พอครับส่วนลดรับไปแล้วของแถมก็ต้องมีครับนี่ครับเซรั่มทาคอใครมีปัญหาเรื่องคงเรื่องคอเรื่องเหนียงทั้งหลายแหล่หนึ่งหลอดแปดร้อยเก้าสิบบาทผมให้ไปสองหลอดเลยนะครับและกันแดดของเราเป๊ะปังมากถือว่ามีคนใช้เยอะมากนะครับอีกเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทให้ไปครับและมาร์กหน้านางงามของผมนะฮะอีกเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทให้ไปเฉพาะสี่ชิ้นนี้ สามพันสามร้อยหกสิบบาทไม่คิดเงินเอาไปด้วยเอาไปใช้เลยนะฮะย้ำเบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สาม สาม แปด แปด หก แปด หรือแอดณวัฒน์หรือสแกน คิว อาร์ Code ด่วนที่สุดนะครับมีจำนวนจำกัดต้องสั่งให้ทันแอดณวัฒน์สแกน คิว อาร์ Code ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สาม สาม แปด แปด หก แปด และที่สำคัญส่งฟรีทั่วไทยเก็บเงินปลายทางก็ไม่คิดเงินเพิ่มนะครับนี่คือชุดสุดคุ้มนานๆเจอกันทีรับรองได้ว่าได้ชุดนี้ไปใช้จนถึงต้นปีหน้านะครับย้ำเป็นครั้งสุดท้ายแอดณวัฒน์นะครับสแกน คิว อาร์ Code ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สาม สาม แปด แปด หก แปด ครับ
ครัวคุณต๋อย